ไม่เหนียว รสชาติดีครับ ต้มข่าไก่อย่างเงี้ยนะครับผมใส่หน่อข่าอ่อนๆเนาะ ว่าแล้วก็นะครับผม จิตจ๊าดนะครับผมใส่มะนาวหรือว่ามะขามนะครับผม มะขามบ้านเรามะขามเปรี้ยวอมหวานนี่แซ่บๆนะครับผม อ้าวไปไหนกันหมดแล้ว อ้าวโทษทีผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณน้องบ่าวเนาะนะครับผม คุณพันธ์สวัสดีค่ะใจยายดาวครับคุณพันธ์ก็บอกว่าสวัสดีจ้ายายดาวนะครับผม นะครับยายดาวก็บอกว่า บ้านยายดาวมีแต่เห็ดฟางบ่าวตุ้ยใช่ไหมมันก็ดีแล้วเห็ดฟางดีกินแล้ว ยังชอบตัวเห็ดฟางอ่ะนะ เห็ดฟางแล้วทำผมก็ในความคิดผมก็อยากทำเห็ดฟางเด้ แต่ว่าตรงนี้คือ ก็คือเรายังไม่ทันได้ทำได้ไปหาฟางมาไว้เนาะ นะครับถ้าทำตอนนี้ก็คือเราก็ต้องซื้อฟางเขาอะแต่ถ้าเราทำปีหน้าก็คือเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะเอาฟางมาไว้กับบ้านเนาะแล้วก็ทำเห็ดฟางของเราเองนะครับ เห็ดฟางเนี่ยคือเห็ดฟางต้องเป็นฟางใหม่นะครับถ้าเป็นฟางเก่าขามปีเอามาทำก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีถ้าเป็นฟางใหม่ฟางที่อยู่ระยะคะ4 เดือน3 เดือนถึง6 เดือนนะครับยังใช้ได้แต่ถ้าเลย6 เดือนไปทางปลายปีแล้วเก่าแล้วก็ไม่ work ครับ ไม่ work ผมก็ต้องแต่งครับเนี่ยต้องแต่งหน้าเขาเรื่อยๆครับ แทบจะทุกวันครับผมก็ต้องมาดูมาแต่งหน้าเช็ดให้เขาแบบนี้ครับ แต่งหน้าให้เขาสะอาดเนาะจะไม่ให้มีราขึ้นนะครับจะไม่ให้มีราเขียวขึ้นก็มาตามแต่งให้เขาอย่างเงี้ยครับ ขูดเปิดหน้าออก มีเชื้อราดำเกิดขึ้นมาแล้วก็มาแต่งหน้าเขาออกครับให้มัน แต่งหน้าทาปากทาแก้มทาลิปทาแก้มให้เขาอย่างนี้แหละครับ เอ้าพี่สาวโทรมาอีกบัดนี้เดี๋ยวกันเด้อคุณพี่เอ้ย เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วโทรกลับเด้อคุณพี่สาวพี่สาวโทรมาเนาะ มาถามข่าวเรื่องแม่แหละ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ได้18แล้วผมก็จะเอาสัก20 นาทีเนาะ นะครับดวงตาเราก็ยังมีพอสมควรนะครับแต่ว่า เราก็จะไล่แค่20 นาทีเนาะนะครับส่งงานพี่ยูเขาแต่ว่าพี่สาวเขาโทรมาก็คงจะมาถามเรื่องแม่นี่แหละเพราะว่าเขาก็จะต้องมาอยู่บ้านให้ช่วงผมเข้าศีลวัน14 ค่ำ 15 ค่ำเนาะผมก็ไปเข้าศีลที่วัด นะครับพี่สาวก็ต้องมาอยู่กับบ้านมาดูแลแม่เนาะ ผมก็ลองขึ้นแนวตั้งไอแนวนอนดูครับเมื่อกี้ผมไปขึ้น2 รอบที่วัดเนาะไปกวาดขยะช่วยพระเนาะ ก็ไปขึ้นแนวนอนก็เหมือนอย่างเราทำแต่ก่อนแหละไม่มีใครดอก ขึ้น20 นาทีมีอยู่5 คน 6 คนครับแต่ขึ้นแนวนอน แต่ก็จะดีต่างกันตรงเขาเรียกว่าก็สำก็ว่าเราทำคลิปหนึ่งอะเนาะคลิป10 นาทีอะคลิปยาวนะครับ ก็ผมก็ทดลองดูนะครับ มันไม่คือแนวตั้งหรอกครับ มันไม่คือแนวตั้ง แนวนอนนี่คือคนต้องตั้งใจเข้าไปหากันจริงๆเนาะ มันจะไม่มีแรงลมบนอะไรเลยครับ ไม่มีเลย เหมือนเราทำกันแต่ก่อนเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกก็ขึ้นกันแต่แนวนอนนั่นแหละ ก็พอมาขึ้นแนวตั้งว่าแนวตั้งมันมีแรงลมบนขึ้นมาอะไรมาก็เลยมาทำแต่แนวตั้งกันเนาะ มันก็จริงครับไม่เถียงเลย อันนี้ถูกครับ เพราะว่าผมทำด้วยแล้วเมื่อกี้นี่ก็มีคนดวงตาอยู่กับผมแค่ดวงตาสองดวงตา แต่ว่าพอตอนลงเนี่ย มีคนเข้ามาในบ้านอยู่6คนครับ นะครับไล่20 นาทีเนาะ ก็เลยก็เหมือนกับว่าเราทำคลิปคลิปหนึ่งแล้วมันก็จะมีอันนั้นแหละมีโคมีอะไรเข้ามาดันครับ เพราะว่าเราผ่านหลัก 4,000แล้วเราก็ทำแบบคล้ายๆกับว่าแบบทำคลิปคลิปหนึ่งไปนะครับ มันเหมาะสำหรับการที่แบบ10 นาทีนี่แบบไล่แล้วก็พูดแนะนำเนาะพูดแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะผมมองนะตามที่ผมมองนะครับ10 นาที15 นาทีอย่างเงี้ย เราก็เปิดไล่ไปแล้วเราก็นั่งพูดนั่งคุยไปอย่างเงี้ยนะครับผมยายดาวก็บ่าวเพชรนะครับผม อันนั้น user บ่าวเพชรเนาะภาษาอังกฤษนะครับผมบ่าวเพชรเราเนาะนะครับผม ยายดาวยายดาวทุจ้าจากบ่าวเพชรนะครับ อ่ะตอนนี้ได้20 นาทีแล้วเราก็จะพอสมมาพาควรแล้วเนาะเดี๋ยวตอนเย็นก็เข้าไปหาคือเก่าเด้อยายดาวเด้อนะครับผม นะครับ ของเพื่อนจ๋าก็ตอนนี้เขา อยู่ทะเลบอกเพื่อน ไปส่งกำลังใจอยู่ในคลิปของคุณเพื่อนอยู่นะครับ อยู่ทะเลบอก นะครับ หรือว่าเป็นคลิปที่เราไปหลายวันแล้วเราก็รวมๆไว้แล้วก็มาลงใช่ไหม หรือว่าอยู่ก็นั่นเลย ไปเที่ยวอยู่ใช่ไหม อยากตอบก็ตอบไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบเด้อ <laughs> หยอก